เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ที่เขาบอกว่า บางทีเนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณอาจจะเกิดความร่ำรวยได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ที่เขาบอกว่า บางทีเนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณอาจจะเกิดความร่ำรวยได้แล้วก็วิธีแก้ของสเต็ปพื้นแล้วก็จุดสำคัญที่สุดเลยวันนี้คุณจะได้ความรู้ในที่เป็น Exclusive มากเลยว่าถ้าห้องน้ำหันไปหลังบ้านมีวิธีไหนครับที่ไม่ต้องสามารถทำห้องน้ำเป็นหันข้างให้ได้ซึ่งหลายๆคนแม้แต่ทีมงานแอดมินยังไม่รู้เลยภาพแรกขึ้นมาเลยครับ จัดเข้ามา นี่คือลักษณะของคำว่าฮวงจุ้ยครับ นะหลายคนเข้าใจผิดซึ่งล่าสุดผมไปมหาสารคามมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับเจอเหตุการณ์อย่างนี้คืออะไรครับ เขาบอกว่าลักษณะของฮวงจุ้ยที่ถูกต้องก็คือหลังสูงหน้าต่ำคำว่าหลังสูงหน้าต่ำเขาบอกว่าข้างหลังต้องเป็นภูเขาข้างหน้าต้องเป็นน้ำนะครับเขาบอกข้างหน้าต้องเป็นน้ำนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าอะไรที่ต้องเป็นคำนี้เขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ย ให้ลมวิ่งเข้ามาผ่านหน้าบ้านเราถ้าข้างหลังเรามีภูเขาอยู่แสดงว่าลมจะไปต่อไม่ได้จะถูกผนึกไว้แล้วก็จะไหลลงกลับมาอยู่ที่หน้าบ้านเราเขาเรียกว่าน้ำกับลมจะวิ่งผ่านตัวบ้านเราไม่ได้ นั่นคือภายนอก แต่ภายในถ้าเอาข้างในสูงข้างหน้าต่ำเจ๊งทันทีครับเพราะตอนนี้เรากำลังจะเอาน้ำเข้าบ้านแล้วถ้าเราจะเอาน้ำเข้าบ้านเราเนี่ยต้องแสดงว่าข้างหน้าต้องสูงแล้วข้างหลังต้องต่ำตามภาพนี้ครับเห็นไหมภาพนี้คือทำถูกต้องนะ ภาพนี้คือทำถูกต้อง งั้นผมถามกลับมาว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้หน้าบ้านกับหลังบ้านน่ะหน้าบ้านกับหลังบ้านสลับกัน เราเดินเข้ามาแสดงว่ายกพื้นสูงอันนี้แหละครับโจทย์ที่ผมบอกเป็นลักษณะภาพนี้ครับ นะเป็นลักษณะภาพนี้ เป็นลักษณะภาพนี้ ภาพนี้คืออะไร ภาพนี้เขากำลังบอกว่า น้ำจากหน้าบ้านไหลเข้ามาเจอปะทะเนินตรงนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้จริงๆแล้วผมเอาการเรียนการสอนเอามาแซมให้นะเอามาแซมให้เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าในเพจใหม่นี้นะครับใครอยากจะเรียนรู้นะครับผมพยายามจะเปิดการเรียนการสอนให้ทุกๆท่านเลยเพื่อที่จะเอานำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าทุกวันนี้ที่มีเกิดการก๊อปปี้อาจารย์ขึ้นมาเยอะแยะมากมายไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างก๊อปปี้ได้ไม่เป็นไรของจริงของปลอมทุกคนรู้อยู่แต่สิ่งที่ หาซื้อกันไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับเอาล่ะพอภาพเมื่อกี้ที่ผมบอกนั่นคือเขาบอกว่าน้ำจะไปหลังบ้านไม่ได้แล้ว พอน้ำไปหลังบ้านไม่ได้เนี่ยทิศทางของทรัพย์ของเราเนี่ยมันไปไม่ถึง แล้วความสำเร็จของความร่ำรวยของคุณจะไปได้ถึงไหน เหมือนกับคุณกินอาหารเมื่อกี้พูดถูกเลย กินกลืนไม่ได้ต้องอ้วกออกกระเพาะย่อยอาหารไม่ได้เจ๊งแน่นอนครับ นะเจ๊งแน่นอนมาครับเดี๋ยวมาดูภาพต่อมากันต่อ นะครับ เปิดภาพต่อมากันเลย ลักษณะตัวภาพนี้ดูให้ดีๆเห็นไหมเดินเข้ามาแล้วนะครับเดินเข้ามาแล้วตอนนี้ตัวบ้านเนี่ยเป็นพื้นบ้านถูกยกสูงขึ้นมา เห็นไหมครับพื้นบ้านยกสูงขึ้นมานี่แหละครับที่ผมบอกว่าเดินเข้าไปในบ้านแล้วต้องต่ำลงแต่ตอนนี้เดินเข้าไปสุดเห็นเนินธรณียกขึ้นมาเห็นไหมครับตัวนั้นถือว่าผิดทันทีเลย ตัวนี้ถือว่าผิดทันทีเลยนะครับเขาบอกว่าถ้ามีเนินอยู่กลางบ้านแค่เดินเราก็สะดุดแล้ว แต่ถ้าบ้านใครเดินเข้าไปแล้ว step ต่ำลงไปเรื่อยๆ step ต่ำลงไปเรื่อยๆนั่นคือความหมายว่า ทรัพย์กำลังจะเข้าหาคุณแล้ว เอาเปิดภาพไปต่อเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีเดียวให้จบเลยนะครับแล้วเราจะมาลงลึกกันดีกว่าว่าสิ่งสำคัญมันคืออะไร นี่ครับสิ่งนี้ถ้าบ้านใครมีดูให้ดีๆนะครับสิ่งนี้ที่บ้านใครมีตีจู้นะครับตีจูเอี้ยถ้ามีเนินธรณีอยู่ข้างล่างอย่างนี้ถือว่าผิดทันทีครับเขาเรียกว่ามีภูเขาอยู่กลางบ้านนะครับมีภูเขาอยู่กลางบ้านการมีภูเขาอยู่กลางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะของมันคือ แทนที่คุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตๆเอากลับมาใช้สอยภายในบ้านแต่กลับกลายเป็นว่าน้ำมาปะทะกระแสน้ำตัวนี้ให้แตกกระจาย พอมันแตกกระจายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพอมันแตกกระจายแล้วถือว่าน้ำตัวเนี้ยกลายเป็นละอองน้ำทันทีแทนที่คุณจะได้น้ำเป็นก้อนใหญ่ๆเงินเราออกไปเป็นก้อนใหญ่ๆแต่ตอนนี้เงินกลับมากลายเป็นเบี้ยหัวแตก นะครับเบี้ยหัวแตกอันนี้ไม่เหมาะสมไม่สมควรเลยนะครับไม่สมควรเลยผมบอกให้ วิธีการแก้นะครับถ้าเนินข้างล่างตัวนี้เป็นไม้ยังพออนุโลมให้ได้แต่ถ้าเนินใต้ศาลตีจู้ตัวนี้เป็นปูนต้องทุบอย่างเดียว